ช็อป ชิม แชะ ชิว งานวันสุนทรภู่จังหวัดระยอง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างสำหรับงานวันสุนทรภู่ที่จังหวัดระยองครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเทปนี้เนี่ยก็บอกไปหลายๆครั้งนะครับว่าเป็นเทปที่ออกอากาศกันสดๆออกอากาศกันหลักๆทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่อง YouTube อื่นๆก็จะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งฝากคุณผู้ชมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับ 0993154905 นะครับประชาสัมพันธ์งานฟรีๆให้กับคุณผู้ชมได้เลยนะครับงานบุญงานการกุศลงานวัดงานมัสยิดครับ อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับหรือจะเป็นในส่วนของงานอื่นๆครับอย่างเช่นงาน ขึ้นบ้านใหม่งานศพงานแต่งงานบวชนะครับหรืองานเลี้ยงน้ำชาครับก็ได้เหมือนกันนะครับท่านฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยหรือจะเป็นในส่วนของงานอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันได้ส่งข้อมูลกันได้เลยนะครับหรือจะฝากข่าวไว้ที่ ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลในทุกช่องทางก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมก็ได้นะครับหรือจะร่วมกันลงโฆษณาครับ 0993154905 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็ฝากข่าวกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับที่ฝากมาประชาสัมพันธ์เนี่ยเอาข่าวนี้ก่อนก็แล้วกันครับกับการร่วมงาน วันอาจาริยานุสรณ์ครบรอบ 18 ปีวันมรณภาพของพระครูศิลวิสุทธิ์หรือพระอาจารย์ทิ้งขวัญทองนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดปัณรสารามผัง 15 อยู่ที่บ้านผัง 15 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีกันด้วยนะครับ งานเนี่ยก็จะมีวันที่ 29 กับ 30 นะครับวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 ในช่วงของภาคกลางคืนจะมีแค่ในด้านของรำวงเวียนครกจากคณะแม่บ้านเท่านั้นเองนะครับไม่มีหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมไม่ได้เล่นหนังตะลุงนะครับ และก็ในส่วนของวันอาทิตย์ครับเป็นวันทอดผ้าป่านะครับอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 ในช่วงของภาคเช้านะครับจะมีในส่วนของลำวงเวียนครกคณะหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับมาร้องเพลงลำวงเวียนครกอย่างเดียวเฉพาะภาคเช้าของวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 นะครับก็ไปร่วมงานทอดผ้าป่ากันได้เลยครับจะ โอนเงินทำบุญผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับบางทีบางท่านไม่สะดวกในการไปที่วัดนะครับก็ทำบุญผ่านบัญชีธนาคารครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับเลขที่บัญชี 02 021 714 2503 นะครับ 02 021 714 2503 นะครับชื่อบัญชีวัดปนรสารามนะครับนี่คือข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์กันครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของการร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนนิคมซอย 10 นะครับอยู่ที่บ้านซอย 10 ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับจะทำการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นะครับ เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเพื่อนำเงินมาจัดสร้างห้องน้ำให้กับนักเรียนนะครับเพื่อจะได้เพียงพอต่อจำนวนของนักเรียนและก็ใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่นและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆบริเวณโรงเรียนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษากันได้เลยนะครับหรือหลายๆท่านที่ไม่สามารถที่จะไปที่วัดกันได้ก็เอาไม่ใช่สิหลายๆท่านที่ไม่สามารถที่จะไปที่โรงเรียนนิคมซอย 10 กันได้ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารได้เลยนะครับเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 919 061 3953 นะครับ 919 061 3953 นะครับชื่อบัญชีระดมทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนนิคมซอย 10 นะครับก็ไปร่วมงานทอดผ้าป่ากันได้เลย 14 กรกฎาคม 2567 นะครับ และก็ในส่วนของ ท่านใดที่มีลูกมีหลานนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของกีฬาฟุตบอลสามารถที่จะพาไปคัดตัวเพื่อเข้าสู่สโมสรของทีม PT สตูล FC กันได้เลยนะครับเขาจะทำการคัดเลือกนักเตะฟุตบอลเนี่ยในรุ่นอายุตั้งแต่ 17 ถึง 22 ปีจะทำการคัดเลือกที่สนามกีฬาอบจ.สตูลนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนสตูลวิทยาในวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 เริ่มลงทะเบียนเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็เริ่มทำการคัดตัวเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับส่วนอุปกรณ์ของใช้อื่นๆเนี่ยพาไปเองนะครับถุงเท้าสนับมือเอาไม่ใช่ที่สนับมือเอาไปทำไมล่ะครับ ถุงเท้าสนับแข้งแล้วก็ รองเท้าสตั๊ดนะครับแล้วก็อื่นๆครับอันนี้คุณผู้ชมพาไปเองนะครับไปคัดตัวกันได้เลยโอกาสมาถึงแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการคัดตัวเพื่อเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC นะครับอายุรุ่นตั้งแต่ 17 ปีถึง 22 ปีขึ้น นะครับก็สามารถที่จะไปร่วมคัดตัวกันได้เลยครับ ทีนี้ต่อไปเป็นข่าวจากทางโรงเรียนบ้านวังสายทองกันบ้างนะครับขอเชิญร่วมเตะฟุตบอลเพื่อการกุศลเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่น้องๆนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์มานินะครับในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 จะทำการแข่งขันฟุตบอลกันตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปณสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านวังสายทองครับอยู่ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับท่านที่ ต้องการจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลก็สามารถติดต่อกันได้เลยกับทางโรงเรียน บ้านวังสายทองนะครับก็จะทำการแข่งขันฟุตบอลกันในวันเสาร์ ที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะครับนี่คือข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์กันในเทปนี้นะครับทีนี้มาดูของเราในเรื่องของงาน วันสุนทรภู่ครับ ซึ่ง ถ้าเราเรียนในส่วนของวิชาภาษาไทยเนี่ยนะครับสุนทรภู่ก็คือกวีเอกของโลกแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งมีความเก่งในเรื่องของการแต่งกราบโคลงกลอนนะครับเป็นกวีที่ โด่งดังไปทั่วโลกกลายเป็น กวีเอกของโลกในตอนนี้นะครับ 26 มิถุนายนเนี่ยจะเป็นวันเกิดของสุนทรภู่ครับหลายโรงเรียนหลายสถานที่นะครับก็จัดกิจกรรมเพื่อรำลึกนึกถึง ท่านสุนทรภู่นะครับก็ทางด้านของจังหวัดระยองนะครับที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองก็จัดงานวันสุนทรภู่ขึ้นนะครับพร้อมทั้งมีการจัด งานถนนคนเดินกันด้วยนะครับโดยงานเนี่ยจะเริ่มกันวันที่ 22 ถึง 28 มิถุนายน 2567 ในส่วนของถนนคนเดินนะครับส่วนงานวันสุนทรภู่เนี่ยก็คือเริ่ม 21 มิถุนายนถึง 27 มิถุนายน 2567 นะครับ สุนทรภู่เนี่ย ผลงานด้านกวีของสุนทรภู่ที่เด่นๆดังๆเอายกตัวอย่างมาก็คืออย่างเช่นนิราศเมืองแกลงครับ อันเนี้ยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของอันนี้ครับนิทานเรื่องพระอภัยมณีนะครับนี่ครับหลายๆท่านเนี่ยก็ชื่นชอบในเรื่องของนิทานเรื่องพระอภัยมณีนะครับเป็นผลงานการแต่งโดยสุนทรภู่นะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายครับที่เป็นบทกวีที่เป็น นิราศที่เป็น นิทานที่สุนทรภู่ได้แต่งกันเอาไว้นะครับก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้เลยครับที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับอ่านว่าอำเภอแกลงนะครับไม่ใช่อำเภอแกลงนะครับอ่านว่าอำเภอแกลงนะครับที่จังหวัดระยองนะครับถ้าเป็นถนนคนเดินเนี่ยเขาจะเริ่มกันตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปจนกระทั่งถึง 23 นาฬิกานะครับของทุกๆวัน ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนถึง 28 มิถุนายน 2567 นี้นะครับถนนคนเดินเนี่ยอยู่ช่วงกลางคืนนะครับเย็นๆถึงช่วงกลางคืนดึกๆนะครับตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปถึงเวลา 23 นาฬิกาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมเที่ยวช็อปชิมแชะชิวกันได้เลยกับงานวันสุนทรภู่และงานถนนคนเดินนะครับ ภายในงานเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับที่ให้คุณผู้ชมได้ เต็มอิ่มกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านค้าดนตรีนะครับหรือจะเป็นกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับภายในงานถนนคนเดินแล้วก็ภายในงานวันสุนทรภู่นะครับที่เขาจัดขึ้นกันที่จังหวัดระยองที่อำเภอแกลงนะครับบริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปเที่ยวงานกันได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์จากจังหวัดระยองครับ ทีนี้ในส่วนของเรานะครับในด้านของโฆษณาแฝงก็มีเหมือนเดิมนะครับเราอยู่ได้ด้วยการโฆษณาครับถึงแม้ว่าจะเป็นโฆษณาแฝงก็ตามแต่นะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงครับ เที่ยวงานวันลูกโหนดที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเป็นงานวันลูกโหนดและของดีสทิงพระครับครั้งที่ 35 ในวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ถึง 4 กรกฎาคม 2567 นะครับณสนามที่ว่าการอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับไปร่วมงานกันได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วจะมีงานของราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดนครศรีธรรมราชกันด้วยนะครับ สไลด์ข้อมูลผมไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับงานก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับงานเริ่มแล้วครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวคนครนั่นแหละครับ นะครับงานราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่1นะครับ จะมีการออกร้านต่างๆนะครับแล้วก็มีวงดนตรีนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับข้อมูลไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วครับอันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ส่งกันเข้ามาจากทางของราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วครับ <laughs> นะครับของเรากันต่อครับในเรื่องของโฆษณาแฝงครับเราอยู่ได้ด้วยการโฆษณาไม่ว่าจะเป็นโฆษณาตรงหรือโฆษณาแฝงนะครับจากทางค่าย DTAC ทางค่ายของ YES นะครับก็ขอบคุณกันมากๆครับที่ร่วมลงโฆษณากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ DTAC นะครับในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยก็สามารถที่จะ สมัครกันได้เลยนะครับตามที่เห็นนะตรงนี้กดรหัสกันได้เลยเราเป็นโปรโมชั่นที่เป็นโฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ฝากข่าวเพิ่มเติมกันนิดนึงครับเคลียร์ไปดูเพิ่มนะครับก็คือถ้าท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับก็สามารถที่จะเข้าการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากกันได้นะครับรายการละงูมอเตอร์ครอสครั้งที่3ณสนามข้างราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลนะครับในวันที่14กรกฎาคม2567นะครับพบกับ กิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการแข่งขันกีฬา มอเตอร์ไซค์วิบากครับงานสตูลมอเตอร์ครอสครั้งที่3นะครับไปร่วมงานกันได้เลยครับสนาม อยู่ที่ข้างๆวค ราชภัฏสตูลนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้แหละครับข้างวคราชภัฏสตูลนะครับ <laughs> วคกับราชภัฏมันเหมือนกันนี่ครับข้างวค สงขลาสตูลนะครับตรงนี้นะครับ หรือข้างวิทยาลัย ข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลนะครับอยู่ใกล้ๆกับ ตรงนั้นจะเป็นอบต.ละงูใช่ไหมครับตรงนั้น ใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ ตรงนั้นอะไรนะที่ว่าการอำเภอละงูครับตรงนั้นนะครับ ก็ไปได้เลยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของกีฬา แข่งมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ต่อมาตัวนี้ครับ DTAC ในระบบเติมเงินนะครับก็เหมือนกันครับทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเน็ตรวมภาษีแล้วครับจะเอาความเร็วเท่าไหร่ก็กดตามรหัสตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอตรงนี้กันไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ DTAC ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับ เป็นทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะกดรหัสกันตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็น D ไหนล่ะตัวนี้จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมทุกเบอร์ได้เหมือนกันนะครับเน็ต 3G กับ 4G นี้ไม่อันลด speed ไม่ลดความเร็วแต่ถ้าเป็น 5G นี้จำกัดวันละ 1 GB นะครับมีแบบ1วัน2วัน3วันก็กดรหัสตามตรงนี้ได้เลยราคารวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันครับเน็ตแมนลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับ1วัน2วัน7วัน30วัน2เมก4เมกก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจะเอาแบบไหนก็กดตามรหัสตรงนี้ได้เลยครับราคารวมภาษีแล้วนะครับต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันแล้วก็เน็ตแมนลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันรวมภาษีแล้วเหมือนกันนะครับกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินนะครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีครับ10 เมกไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม482 บาทนาน30 วันกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยนะครับต่อมาตัวนี้จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับ2เมกกับ10เมกโทรฟรีเฉพาะ True อย่างเดียวครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้เลยราคารวมภาษีแล้วนะครับ กดรหัสตามที่เห็นณตรงนี้กันได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางตามที่เห็นณตรงนี้แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์ทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมครับ0993154905 หรือจะเป็นฝากข่าวไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็บันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมกันครับ ข่าวงานบุญงานการกุศลงานวัดงานมัสยิดนะครับอันนี้ฝากข่าวมาได้เลยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมนะครับหรือจะเป็นข่าวงานอื่นๆครับอย่างเช่นงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่งานศพงานแต่งงานบวชครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆส่งข่าวกันมาได้เลยนะครับหรือข่าวฝากประชาสัมพันธ์อื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของงานวันสุนทรภู่และก็ถนนคนเดินที่ บริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ งานวันสุนทรภู่นี่ก็คือ 21 ถึง 27 มิถุนายน 2567 ครับ แล้วก็งานถนนคนเดินเนี่ยก็ 22 ถึง 28 มิถุนายน 2567 นะครับเพื่อ เป็นการ ระลึกนึกถึงและก็เชิดชูในส่วนของกวีเอกของโลกนั่นก็คือสุนทรภู่นะครับวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายน 2567 นะครับแล้วก็หลายๆโรงเรียนเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะไปเที่ยวงานวันสุนทรภู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองก็สามารถไปเที่ยวงานกันได้เลยนะครับมี ในส่วนของดนตรีให้ชมมีในส่วนของ ร้านค้ามากมายครับให้คุณผู้ชมได้เลือกช็อปชิมกันได้เลยนะครับหรือจะเป็นการถ่ายรูปแชะๆกันได้เลยนะครับเดินเล่นชิวๆก็ได้เช่นกันนะครับที่งานวันสุนทรภู่และงานถนนคนเดินครับ 21 ถึง 27 มิถุนายน 2567 เป็นในส่วนของงานวันสุนทรภู่แล้วก็ 22 ถึง 28 มิถุนายน 2567 ในส่วนของงานถนนคนเดินณบริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ